สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นอ้อรัตนานะคะ วันนี้นะคะ ต้นอ้อมาอยู่หน้าบ้านลุงอ่ะได้ยินลุงจิมมี่บอกว่าประตูมาแล้วว่าจังสันต้นอ้อก็เลยมาเบิงวันนี้จะพา FC มาดูประตูนะคะ ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูประตูกันเลยค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหนสวยเหมือนลุงจิมบอกไหมเมื่อเช้านี้ต้นอ้อเห็นลุงจิมว่าสวยๆนะคะ
สั้นนะคะ
แหม หันหลังให้หันหน้ากลับมาเจอลุงจิมกับพี่นัทมาแอบถ่ายนี่เองนะคะ นึกว่าใคร นะคะโห
มานะคะหัว
นี่มาดูประตูกันเลยค่ะ เออประตูสวยจริงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแล้วก็พูดไปแล้วนะคะ
เออ อ่ะทุกคนมาดูประตูค่ะสวยจริงๆค่ะสวยจริงๆ เห็นแต่ลุงจิมว่าประตูสวยประตูสวยมาถึงแล้ว ต้นอ้อเลยมาดูอ่ะสวยมาก สวยสวยสวยนะคะ โอ้ เนี่ยล่ะลุงสิให้ล่ำบ่
แม่น
ไม่เห็นหน้ายามใดคือสิให้ตั้งแต่ล่ำแท้
ลำให้ช่างเขาฟังนี่สร้างเอ้ยหมอลำซื้อดังนะนี่
โอ้ยคักหลาย โพด โพดพ่ายเนาะเห็นหน้ายามใดให้ล่ำยามนั้นเนี่ย
นี่ อ้าว
เราจะดูหมอลำค่ะ
ลำ
รับ
เอาล่ำก็ล่ำซะนะบ่คัดซะท่าซะเนาะล่ำก็ล่ำ
เดี๋ยวกันเด้อค่ะอย่าพึ่งเด้อ
อ้าว สร้างถ้าว่างก็มาฟังซะก่อนก็ได้เด้อสร้างเด้อ
แม่ ฉลองประตู
สลองทรงผมใหม่ด้วยแล้วก็สลองประตูด้วย
ทรงผมใหม่ประตูก็ใหม่ทรงผมก็ใหม่ลุงจิมขอร้องบอกว่า
ขอร้อง
ล่ำให้ฟังแน่ว่าสั่นล่ำให้ฟังแน่
โอ้ยยังอยู่ใส่แล้วของข่อยกะ แบตกับเบิร์ด
ได้แล้วบ่แม่โอ๊ยแม่ผู้ใหญ่จะถ่ายคลิปไหม
เอาแม่ก็อ่านเอาแน่ในพันแล้วลงไหม
ฮะ
จ้า
ไม่ก็ไลฟ์ไปก่อนดิเอาจบเอาก็จบเพลงนี้ไง
โอเคค่ะโอเค
จะไปตัดเอา
<laughs> เอาหนึ่งสอง
ลองเพลงยังลองเพลงยังเอาเพลงว่าดิพีดเนาะ
นั่นแหละเพลงจีบบ่เพลงจีบผู้บ่าวน่ะเด้
โอ้เพลงจีบผู้บ่าวบ่
นั่นเด้ผู้บ่าวอยู่ข้างหลังนั่น
เออลองดูค่ะ
เอาล่ำเตยบ่ล่ำเตย
ลองดูค่ะอะไรไอ
เอาล่ำเตย หมอลำเตยค่ะ น้องนี่เป็นสาวหมอล
อ้าว
โหสวยจังเลยค่ะ
ำน้องพี่เป็นสาวหมอลำเกิดมามีกรรมและไม่มีใครสน
เฮ้ย
ชีวิตน้องเกิดมาจน
เฮ้ยอย่ายวกยวก
ชีวิตน้องเกิดมาจนคงไม่มีคนละเข้ามาเหลียว
เอาคนละเพลงเด้อ
เอามอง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 
โห
โอ้มอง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 ใครเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สนแล้วเสียทีที่เกิดเป็นคนเสียทีที่เกิดเป็นคนละสุดแสนจะทนเกิดมาไรค่าโอวาสนาไม่มีใครมอง
ทั้งสวยแล้วก็ร้องเพราะมากเลยค่ะ มาค่ะ FC มาฟังเพลงนะคะ
หมายปองเถิดคุณหมายปองหมายปองเถิดคุณหมายปองใครอยากจับจองเร็วไว้เถิดนะ ไม่สนราคาอย่าเกี่ยงหาค่าดองหากว่าคุณจับจองน้ องจะรับรองว่าเป็นกันเองต้องสนุก ถึงเพลงจะกล่อมบรรเลงเข้าวันวิวาจะกล่อมบรรเลงเข้าวันวิวาวาสนาสาวนางมันนอก ลุงจิมมาให้จีบผู้บ่าว
ประตูนะครับ จีบผู้บ่าวจีบผู้บ่าว
วาสนาสาวนางมันนอกบ่หวังรอคอยสู้เพิ่นนะแฟนเพิ่นสู้เพิ่นนะสู้เพิ่นแฟนเพิ่นสิลำเอาเงินไว้จัก9
มื้อนี้หมอลำมาฉลองประตูใหม่นะครับ
ล้าน
อุ้ย
9 ล้านผู้9 ล้าน9 ล้านสิมีบ้านแม่นสีหลังบ่ตั้งใจต่ออีหยังดอกพี่ใจต่ออีหยังดอกพี่บ่หวังรอคอยให้ใจ
อ่ะตบมือตบมือ ปันปันตบมือ
ขังให้ใจคังคำปากของพี่นั้นหวานคำปากของพี่นั้นหวานเจ็บทรมานพอตาว่าเจ็บแล้ว
ช่างอย่าเพิ่งตัดเด้อ ช่างมาฟังก่อน มาฟังสาวก่อน
ต้องจำจนตลอดถึงวันตายรัก
เออฟังซะก่อน จะจบแล้วล่ะ
มายืนนี่นะแม่เนาะ
ของอายจะรักทำไม
สั่งก็ดีคนคือ
กันเล่าใจผู้ชายมึนเมาอร่อยเล่ชะมังยาโอ้ใจนะพี่ยาโอ้ใจนะพี่ยาจะหาความจริงไม่แน่นอนทุกคืนละน้องเฝ้าอาวรณ์ชอบหลอกชอบหลอนอยู่เรื่อยไปหนูทนไม่ไหวหนูขอลาที ขันใจละผู้ชายนี่คือทางรถเมล์ไตเลี้ยวข้างขวาแล้วมาเลี้ยวข้างซ้ายใจอายก็ดังกันนะซองลันนานวลในมีนา ลันนานวลในมีนา ทางตาเจ้าสักที่ลี่ทางตาเจ้าสักที่ลี่ขอเป็นเมียฟรีบ่เอาบ่บ่เอาบ่
เอาอยู่บ่สร้าง เอาสร้างบ่ฟังเลยสร้างนี่
โอ้ยสั่งกับว่าฟังเนาะค่ะ
ดีแล้วเขามาฟังเขาฟังเขาสิว่าเอาอยู่เขาจะมาจ้างเขาอยู่แล้ว
<laughs>
อันนี้ต้นอ้อก็มาดูได้ยินลุงจิมพูดเมื่อเช้าว่าประตูสวยมากว่าจังสั้น
เออ
ว้าวมาเลยบอกแกบอกว่าประตูสวยที่สุดในโลก
งามอีหลีแม่ ใช่ค่ะสวยมากจริงๆแล้วก็วันนี้ตัดผมใหม่แม่ผู้ใหญ่ก็เลยมาฉลองไปน้ำกันโหลด
อ่ะ
ค่ะ
ฉลอง
นี่
ฉลองประตู
เป็นเด็กสวยมากนะคะ
ฉลองประตูครับ
สวยจริงๆค่ะ
ผู้สาวซ้ำน้อยเลยนะ
น่ารักจริงๆตัดทรงผมนี้
เปลี่ยนทรงผมใหม่เปลี่ยนทรงผมใหม่มันห่อนมันเอา
แมนค่ะแมนแมนค่ะ
ก็เลยตัดผมสั้นใจมันแหลก
เพลงนี้เข้าไปดูที่ไหนได้
เข้าไปดูได้ที่ช่องทุกช่องที่ถ่ายวันนี้
ว้าย
ลุงจิม
<laughs> ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะดูได้
ของเจ้าเด้สะ
ของออกอะของออกมันจะเป็นเตยแบบร่วม
เราบ่มีโฆษณา
ดูในช่องหมอลำคู่ขวัญก็ได้ดูในช่องหมอลำคู่ขวัญ
ไม่เป็นไร
จริงอ่ะ
ก็ได้
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ฟังไม่ได้สร้าง
โอ้ย
อาตายบอกว่าเอาอีกรอบนึง
กระต่ายมากว่าท่าน
อ่ะ
อีกก้อน
เอาอีกรอบ
เอาอีกก่อนนึง
อีกก้อน
เอาอีกรอบเพลงใหม่อีกเพลงใหม่
เอาอีกก่อนนึง
อีกก้อนเนาะอีกก้อนเนาะ
ไม่เขาจะตัดเหล็กแล้ว
จ้ะ อีกอย่าเพิ่งตัดเด้อ
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวค่ะอีกหน่อยจริงจังตัดได้บ่ค่ะเพราะว่ามันกระเทินแล้วจะฟ้าวจังหน่อยก่อนค่ะ
ขอฝากเสียงเพลงส่งเป็นกำลังใจชามาดีพีของเรานี่ไงเป็นกำลังใจให้ลุงพล
ให้ร้องซะค่ะเพราะว่ามันสีกระเทินมันหยุดบ่ได้ค่ะ
3 นาทีครับ
ปัญหามากมายอุปสรรคท้าโถมน่าดูลุงพลป้าแตนจึงสู้เคียงคู่ก้าวไปดู วยกัน เพื่อวันที่รอบ่ท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้องเผชิญขอมีเพียงใจให้เรายึดมั่น ความรักที่มีโอ้ยหายใจบวก
เอา
อืม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเพราะว่าเขาใส่เพิ่นแล้ว
ออกรวดอยู่ไกลปานนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ้อนอย่าเพิ่ง
เออ อ่า
หายใจบวก ความรักที่มีจาก FC ที่คอยแบ่งปัน
เพิ่นแห้งงามบัดนี้
ออเดอร์เข้ามาทุกวันไทยนั้นหรือว่าต่างแดนแสนสุขยิ่งอย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลลุ่มหลังโฮมเปรียบคือน้ำฉลมทิพย์ลิ้นไหลร่วมจิตใจให้ฮักกันเอาไว้เหนือหรือใต้อีสานกลางต่าง FC
จิมมี่ต้องโยกด้วยครับ
ย่อยอทั่วแดนปลื้มใจแสนที่เป็นแฟนเมตตา
เอากัปตันเข้าไปเต้น เอาไปมาถือให้
ทั้งสรรพคุณของชาวสมลือสมสาว่า
อ้าว
กัปตัน
ชามาดี
อาม่าไม่จะถือให้ไปซ้อมสิ
มาดีมาดี
กัปตันให้มาแสดงแล้ว
มาดีมาดีมาดีขอให้ลุงพลโชคดีกับชาวมาดีมาดี ของเรา
ตบมือให้น้องเขาแน่ โอเค
นี่ละขอเพลงหนึ่งกับบ่แล้วเพลงสองขอเพลงสองกับบ่แล้วเพลงสาม
พอแล้วพอแล้วจักหน่อยเพิ่นสิตาเขียวโอเค
โอ้พอสิตัดเล็กพอสิค้อนเลาะหัว
จบคลิปเจ้าเอา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จบคลิปหน่อยจบคลิปหน่อย
เด็กนักเรียนนะคะ FC
สวยจริงๆค่ะทุกคนสวยมาก สวยอีหลีค่ะโอเคนะคะขอบคุณ FC ที่กรุณาเข้ามารับชมนะจ๊ะต้นอ้อพามาดูแล้วเด้อ สวยมาก โอ้ท้องฟ้าก็สวยทุกคนดูสิห่วยท้องฟ้าคือรูปปูแท้เนาะ
เขาต้องซอยกันทำมาหากิน
เอาลุงก้อนเมฆก้อนนี้คือเหมือนปูแท้ลุงจิมมาเบิ่งก้อนเมฆก้อนนี้คือองค์ปูบัดหนึงแท้ เอาอีหลีตัวหันมาเบิ่งที่บ่เชื่อ นี่ สวยเนาะค่ะ